Believe the time is ours forever.
โอ้โห ก้มยั่วยวนจังเลยนะแม่สาวลีย่า เอาละครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์อีกแล้วผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวโควิด สิบเก้า นะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ของเขานะฮะ เปิดในเซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับผมวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้แจกเพชรนะครับ กิจกรรมไลค์แชร์ หกร้อย ล้านในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเพียงกดไลค์กดแชร์แล้วแคปรูปนะฮะลงใต้โพสต์นะครับผมสามารถแอดไลน์ไปได้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดว่ามีรายละเอียดของแจกฟรีแล้วก็รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีเพชรเด้งยืนออนไลน์นะฮะหนึ่งนาทีได้รับไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับทุกคนก็จะมีอุปกรณ์นะครับผมถึงขั้น หนึ่งร้อย ด้วย ส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับตอนนี้มีเพชรล็อก หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็ผมได้เพชรเด้งยืน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผมของแจกฟรีครับเป็นของ basic พื้นฐานแล้วก็จะมีอุปกรณ์เบื้องต้นเป็นขั้นเจ็ดบวกสิบห้านะครับรูปแบบอุปกรณ์สวยมากครับตัวนี้เป็นเซตอุปกรณ์ธรรมดาฮะทุกคนครับแล้วก็จะมีอย่างอื่นพวกสัตว์ขี่กับเป็นตัวพูดนะครับแต่ว่าไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือในกิจกรรมในคานะครับเราสามารถกดรับเพื่อที่จะได้รับเป็นของ rare ที่ในมิวโควิดเนี่ยจัดแจกมาฟรีให้ทุกคนฮะมาเลยครับผมนี่รับมาเลยมีเหรียญข้าม quest ด้วยมุกข้ามประสบการณ์แจกมา หนึ่งพัน เลยนะครับผมโอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับแล้วก็จะมีพูดครบเซตนะครับตัวนี้ก็เป็นพูดสีแดงนะทุกคนครับ Black Queen นะฮะ ดี อี เอฟ นะครับมีคุณสมบัติความเสียหายธาตุได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีออฟคุณสมบัติยอดเยี่ยมบวก สองเปอร์เซ็นต์ มีค่าหลบหลีกป้องกันลดความเสียหายนะครับแจกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวครับทุกคนฮะ แปด ตัวเดี๋ยวยังไม่หมดเหรอแจกมาอีกครับผมมีแมวเจ้าสำราญแจกมาด้วยนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ตัวครับทุกคนฮะ สิบสอง ตัวนะครับแต่ว่าแต่ละตัวนี้จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปเราเลือกใช้ได้เลยนะครับไอตัวเนี้ยมันจะมีความเสียหายยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายปกติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีออฟยอดเยี่ยม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแมวเจ้าสำราญเนี่ยจะมีความเสียหายธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออฟเขียวมี lucky critical สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวเนี้ยพูดไวเอ็งเจิลเนี่ย ที เอ ที เค เนี่ยตัวนี้โหดมากนะครับมีความเสียหายเนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะความเสียหายธาตุแล้วก็ความเสียหายปกติเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วคือผมจะใส่เป็นเซตตัวนี้นะครับเพราะว่ามันโหดกว่านะครับผมมันโหดที่สุดเลยอ่ะจัดไปฮะใช้เป็นสี่ตัวเลยนะครับเรียบร้อยพลังลบขึ้นมา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผมกดใช้งานเหรียญข้ามเคสได้เลยนะครับมีผลไม้ด้วยห้าร้อยลูกสีความสำเร็จชื่อเสียงนะครับกดใช้งานได้เลยจ้า เรียบร้อย แล้วก็สัตว์ขี่ครับเขาแจกมาเป็นออฟแม็กด้วยนะฮะทุกคนครับ ตัวนี้เขาก็แจกมาให้เรานะครับโอ้โหหมาป่าคาดิแลกตัวใหม่เลยนะฮะ รออะไรครับทุกคนของใหม่ของดีขนาดนี้มิวโควิดเขาบอกว่าจัดให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ตามสนองเลยนะฮะใส่แล้วผมสี่ตัวนะครับออฟแม็กทุกตัวแล้วก็เป็นตัวระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับผมจะใส่เป็นตัวหมาป่าคาดิแลกแล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อยครบเซตอย่างอื่นก็จะเป็นของแรกนะครับทุกคนฮะมีการ์ดแรกพูดนะครับนี่รอยเท้ามีมาด้วยครับอ่าแต่งตัวก่อนเนาะเพราะว่าเขาแจกมาเยอะขนาดนี้เราอดใจไม่ไหวที่จะใส่ของจะแจกฟรีมาครั้งแรกนะครับนี่เรียบร้อยโอเคปีกตัวนี้ล่ะลองใส่ดูนะครับผมอ๋อเป็นไงล่ะสวยสุดนะครับแล้วก็จะมีพวกชุดแฟชั่นด้วยนี่กดแต่งตัวได้เรียบร้อยเลยนะครับอุปกรณ์ครั้งแรกเนี่ยผมว่าเราน่าจะใส่ได้นะเพียงแค่กินผลไม้แล้วก็มุกคาบประสบการณ์นะครับเพราะมุกคาบประสบการณ์เนี่ยผมกินไปเมื่อกี้ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เราติดตรงที่ Magic Crystal เท่านั้นนะครับผมเวลาที่เรากินไปเนี่ยจะทำให้เราเกิดใหม่ได้ครบเซตเลยซึ่ง Magic Crystal ยังไม่ได้แจกมานะครับของจะแจกฟรีพื้นฐานมีประมาณนั้นเลยบวกของแลกกับเซตภูตสัตว์ขี่อุปกรณ์นะครับของแฟชั่นนะฮะส่วนรายละเอียดกิจกรรมในคานะครับทุกคนครับเราสามารถรับของรายวันได้ด้วยนะครับเป็นถุงช้อปปิ้งกันแตกแล้วก็ของตีบวกอุปกรณ์นะสูงสุดเจ็ดวันตามนี้เลยนะครับส่วนราชาเติมเงินในกิจกรรมในคาครับอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ก็บอกว่าเป็นยันราชาเติมเงินนะครับบวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบครับตัวนี้เพิ่มความเสียหายบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ เอส พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับออฟเขียวฮะทุกคนดูโอ้ยังไม่หมดครับโอ้โหยันโหดมากเลยทุกคนครับ <laughs> คุณสมบัติยันยอดเยี่ยมนะฮะตัวนี้เนี่ยออปชั่นสีเขียวเนี่ยโหดสัสๆเลยนะทุกคนดูครับมีเพิ่ม เอส พี เพิ่มความเสียหายลดความเสียหายทั้งห้าแล้วก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีหมดเลยทุกออปชั่นนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มมีสะท้อนความเสียหายด้วยนะครับเป็นยันสะท้อนด้วยแน่ตัวนี้นะครับโอ้โหใครที่เติมติด top ราชาเนี่ยรับไปเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับเป็นกล่องนะฮะบรรจุไอเทมเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็จะมีพวกผลึกสีฟ้าใช้แลกอุปกรณ์พิเศษนะครับกับผลึกสีแดงใช้แลกอุปกรณ์พิเศษนะครับอันนี้เขาบอกว่ากดใช้งานจะได้รับเป็นเพชรเป็นเพชรนั่นเองนะครับของแรกของแรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับสำหรับราชาสายฟรีจะได้รับเป็นเพชรนะครับแล้วก็จะเป็นปีกแฟชั่นกับของอัปเกรดอุปกรณ์ซะส่วนใหญ่นะครับนี่แล้วก็เติมมันครั้งเดียวนะครับเติมมันครั้งเดียวอุ้ยอันนี้เป็นเอ่อไอเทมสำหรับอัปเกรดอุปกรณ์ฮะมันจะแถมมาในเติมเงินครั้งเดียวครับมาดูกันว่าเติมเงินครั้งเดียวในเซิร์ฟนี้มีอะไรนะครับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่นะครับขั้นสิบสองนะทุกคนครับบวกยี่สิบไล่ล่าแปดสิบครับส่วนออฟเขียวเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ออฟเขียวมันไม่เหมือนกับยันนะทุกคนสังเกตดีๆนะครับออฟเขียวอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีอัตราต้านทานโจมตีเป็นเลิศนะครับแล้วก็อัตราต้านทานโชคดีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือโกงจัดอะมีอัตราฟื้นฟูเวทสมบูรณ์ด้วยนะครับอัตราโจมตีเป็นเลิศค่าแม่นยำเพิ่ม เอส พี เพิ่มความเสียหายลดความเสียหายด้วยแล้วก็โจมตีเดทโจมตีธรรมดาหลบหลีกบังคับป้องกันนะครับโจมตีโชคดีด้วยก็มีเข้ามานะครับมองข้ามป้องกันโอ้โหป้องกันก็มีด้วยค่าหลบหลีกก็มีนะครับแสดงว่าไอออฟตัวเนี้ยคือครบเซตเลยในอุปกรณ์สัตว์ขี่ในโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะทุกคนครับครับอันนี้ไปเติมเงินรายวันนะครับทุกคนฮะจะได้รับเป็นพวกของแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ของแรกของตีบวกอุปกรณ์ในเติมเงินรายวันนะครับแล้วก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับโอ้มีเซตพูดแจกมาด้วยในเติมเงินสะสมตัวนี้เป็นออฟที่มีเพิ่มความเสียหายธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกออฟคุณสมบัติยอดเยี่ยม ห้าเปอร์เซ็นต์ มี lucky critical ด้วยอันนี้เป็นพูดเซตเติมนะครับผมก็เรียกได้ว่าโหดเลยนะครับอันนี้เป็นสัตว์ขี่ครับน่าจะออฟ max ซึ่งเราดูไม่ได้นะฮะเป็นเซตสัตว์ขี่ที่ไว้สำหรับเป็นเซตทูเซตเติมนั่นเองใครที่เติมเงินสะสมก็จะได้รับจุดนี้ไปนะครับเติมเงินสะสมวันครับทุกคนฮะจะได้รับเป็นพวกชุดแฟชั่นลึกลับนะครับมาอีกแล้วชุดแฟชั่นลึกลับนะ <laughs> แล้วก็ชุดแฟชั่นของแรกนะครับใช้จ่ายสะสมเอานะครับผมนี่ก็จะได้รับของประมาณนี้นะครับแต้มเติมเงินแลกของนะครับมาแลกเป็นของได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนฮะของแลกเยอะแยะมากมายส่วน choice พูดนะครับพูดเนี่ยเราก็แลกได้มีหลายรูปแบบครับทุกคนอันนี้เป็นคริสตัลแลกพูดนะครับพูดตัวนี้ก็โอ้โห ออฟตัวนี้มีสะท้อนความเสียหายด้วยทุกคนฮะแลกเป็นแมวเจ้าสำราญนะครับซึ่งมีฟอนต์สีเหลืองนะครับตัวนี้เป็นพูดแรกพิเศษพูดราชานะครับซึ่งของแรกเนี่ยมันลิงก์กับของเติมนะครับจะเป็นคริสตัลเป็นการแลกพูดเป็นตัวพูดเองแล้วก็มาเลื่อนขั้นเป็นพูดออฟโหดได้เลยนะครับของตีล่อนะครับผมเอาไว้สำหรับตีล่อโดยใช้เป็นผลึกนะครับลงอาคมไปตีล่อได้อันนี้เป็นแลกพูดเติมหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น option ที่เราใส่เลยนะแต่ว่ามันจะเพิ่มออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาคือออฟเขียวนะครับกดแลกได้เลยตัวนี้โหดกว่าตัวแจกนะครับแล้วก็แลกพูดฟรีนะครับผมพูดสายฟรีนะครับมันจะบวกความเสียหายมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะมีออฟเขียวเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแลกพูดเติมเงินนะครับตัวนี้จะมีออฟอะไรเอ่ยอ๋อมีออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วผู้ราชาเติมเงินโหดที่สุดนะครับ และพูดฟรีสองตัวนี้ล่ะแถมอะไรมาอ๋อเป็นปกติตัวปกตินะตัวนี้นะครับสัตว์ขี่เติมเงินหนึ่งนะครับมันดู option ไม่ได้สัตว์ขี่ทุกคนฮะสัตว์ขี่สายฟรีนะครับผมแล้วก็แลกสัตว์ขี่เติมสองนะครับไอตัวสัตว์ขี่เนี่ยผมไม่สามารถที่จะดูรายละเอียดได้เหมือนพูดนะผมก็เลยอธิบายไม่ได้นะครับอันนี้เป็นอัลบั้มสัตว์ขี่ครับโดยใช้เป็นก้อนผลึกสีฟ้าในการแลกเพื่อเปิดอัลบั้มนะครับผมอ่ามีสองมีสอง choice นะครับอันนี้เป็นยันเติมเงินครับนี่มาแล้วจุดที่เราจะดูกันว่ายันเติมเงินเนี่ยมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะดูอันล่างสุดครับยันเติมเงินนะฮะอันล่างสุดเนี่ยจะมี ขั้น ห้าสิบ บวก สิบ ไล่ล่า ยี่สิบ นะครับ มีออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โหดเท่าตัวราชาเติมเงินนะ แต่ว่าตัวนี้เป็น choice แรกนะครับ แล้วยันฟรีล่ะ ยันฟรีก็จะมีออฟปกติครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อนข้างล่างสุดครับว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ ตัวนี้ก็จะได้ออฟเขียวมา สองเปอร์เซ็นต์ ไอตัวบนน่ะเติมเงินน่ะมันได้เป็นออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อันนี้เป็นตาฟ้าเลิศแปดทิศซึ่งเป็นยันนะครับ <laughs> ตาฟ้าเลิศแปดทิศผมว่าแค่ชื่อเนี่ยก็อลังการงานสร้างและดู option ครับ <laughs> ตัวนี้เป็น option เดียวกันเลยกับราชาเติมเงินนะครับผมสูงสุดเนี่ยเป็นขั้น ห้าสิบ คือเติมเงินราชาก็ได้แหละตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตาคุ้มภัยแปดทิศนะครับ มีโหดกว่านี้อีกเหรอ โหยันเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะ เราเลือกใช้ได้แบบตามใจเราอะที่เป็นออฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ได้โหดเท่าตัวแปดทิศนะครับ อันนี้ฟ้าเลิศเลื่อนขั้นจักรวาลนะครับ โอ้โห เดี๋ยวคืออะไรเนี่ย ยันมีหลาย choice มากครับทุกคนฮะ ตัวนี้เป็นขั้น ห้าสิบ เหมือนกันนะ แล้วก็ โอ้โห ตัวนี้แม่งออฟโหดกว่าตัวนั้นอีกอะ ซึ่งมันเป็นออฟเดียวกันเว้ยกับออฟอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับทุกคนฮะ เป็นตัวเดียวกันเลยอะคือเฮ้ยเราต้องเลือกใช้ดีๆนะครับ ยันในเซิร์ฟนี้มีหลายรูปแบบ ซึ่งเราสามารถเดินเลือกเดินสายที่จะเล่นได้เลยนะครับในเซิร์ฟเนี้ยสุดยอดมากครับ ผมรู้สึก เอ่อ รู้สึกน่าสนใจในเกี่ยวกับของแลกยันในเซิร์ฟนี้นะฮะ แล้วก็ option นี้นะครับ option นี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันแตกต่างอะไรเอ่ย มี lucky critical นะครับ น่าจะแตกต่างคุณสมบัติพื้นฐานหรือเปล่านะครับ ก็สามารถเลือกเดินสายแลกได้เกี่ยวกับยันในเซิร์ฟนี้มีหลายช่องทางให้เลือกเล่นมากๆเลยนะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นแลกของแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะแลกปีกแฟชั่น อันนี้เป็นเอ่อของออฟเติมเงินนะครับ ของออฟเติมเงินมีแยกพิเศษอีกเหรอ อ๋อ ตัวนี้เป็นอัตราโจมตีเป็นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่ง option ไม่เหมือนกันนะ เราเลือกแลกได้ดีๆนะครับผม อันนี้ก็ อ๋อนี่ไง อันนี้เป็นออฟเดียวกันกับอุปกรณ์สัตว์ขี่ครับทุกคนฮะ ยันมีรูปแบบให้แลกหลายอย่างมาก อันนี้เป็นกล่องบรรจุนะครับผม อุปกรณ์เซตนะฮะ ก็โดยใช้เป็น ไอเทมแลกของใส่มาแลกได้ เป็นอุปกรณ์เซตก็มีให้แลกนะครับ ของ option สายฟรีนะครับผมนี่ อุปกรณ์เซตป่ะ ใช่จริงๆด้วยนะครับ ออฟสิบสี่ แน่นอนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นชุดเซตสำหรับสายฟรี มีด้วยหรอ ของแลกดีต่อใจนะครับ ของแลกอุปกรณ์นะฮะ ลิงก์กับไอเทมในคานะครับ จะเป็นมูลค่าประสบการณ์แล้วก็ของอัปเกรดอุปกรณ์บวกกับกล่องเซตนะครับผม กล่องเซตขั้นสิบสาม แล้วก็ของแลกนะครับ เทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญรับของขวัญนะครับผม หอ วี พี หมดแล้วหรอ อุ้ยยันป้องกันตัวยันคืนกำไรทูตสวรรค์คืนกำไรนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับ กิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมขอสรุปเลยละกันทุกคนนะ ในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีเลือกเล่นเนี่ยเกี่ยวกับยันที่มีลูกเล่นค่อนข้างที่จะซับซ้อน แล้วก็เรียกได้ว่ายันเนี่ยสามารถเดินสายเล่นได้หลายแบบละกันแบบนี้ แล้วก็จะมีผู้ที่เขาจะแจกมาฟรีเนี่ย ทั้งหมด สิบสอง ตัว แล้วก็จะมีสัตว์ขี่แจกมาให้เราเซตหนึ่งแบบดีเลย ซึ่งมันแยกได้ชัดเจนนะครับ ระหว่างสายเติมกับสายฟรีเราสามารถแลกได้นะครับเซตทูกับเซตเติมเซิร์ฟนี้มีจำแนกเป็นเอกลักษณ์อย่างชัดเจนเลยในเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านค้าแล้วก็กรงล้อหมุนซึ่งไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ ก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้ แล้วก็ฟังก์ชันรวมก็สามารถเอาของมาแลกได้ต่างหากเลยนะครับ ร้านค้าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ซึ่งเป็นของที่ซื้อมาอัปเกรดตัวละครพื้นฐานนะครับ มีประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์มิวโควิดใน S ที่ สอง เปิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ใครที่สนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะครับ สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้กับเซิร์ฟนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาดู monster นะครับผมฟาร์มดูว่าของที่ drop monster เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เยอะหรือเปล่านะครับ ผมลองตีดูฮะทุกคนครับ ของ drop เป็นของลิงก์แรกในกิจกรรมคาครับทุกคนนี่ฮะของ drop ก็ถามว่าเยอะไหมผมว่าเยอะแล้วก็ในส่วนตัว monster เนี่ยเยอะนะ เยอะเป็นพิเศษเขาน่าจะทำเพิ่มนะครับดูครับโอ้ของ drop เยอะนะครับ ของแลกลิงก์ในคากับของอัปเกรดอุปกรณ์มี drop จาก monster นะครับผมประมาณนั้นผมสำหรับคลิปรีวิวเกมนะฮะมิวโควิด สิบเก้า นะครับผมใครสนใจสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมใหม่ๆจากผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า